สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ วันนี้นะคะวิวจะพาทุกคนมารู้จักกับชานมไข่มุกค่ะ คือหลาย ๆ คนน่าจะชอบกินชานมไข่มุกกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่คะพี่
เขาบอกว่าเราหน้าตาเหมือนกันจริงหรือเปล่า
เหมือนหรอ ไม่หรอก
ก็พอได้นะ
<laughs>
เป็นพี่น้องกันได้
เป็นปัญหากับชีวิตวิวมากค่ะ
ทำไมอ่ะวิว
คือวิวเนี่ยนะคะเป็นคนไม่กินชานมไข่มุก แต่พี่เนี่ยลงรูปชานมไข่มุกทุกประมาณครึ่งชั่วโมงจนวิวแบบไม่ไหวแล้ว คือพี่แบบเขียนน่ากินมากดังนั้นนะคะ เนื่องจากวิวไม่รู้เรื่องชานมไข่มุกเลย นอกจากประวัติศาสตร์ของชานมไข่มุกวิวก็เลยอยากให้พี่คาโตะพาวิวมากินชานมไข่มุก
ได้เลย จะบอกว่าเทพพี่ต้องเลื่อนลิฟต์ลงมานิดนึงก่อน วิวสูงเท่าไหร่เนี่ย
วิวสูงเท่าไหร่พี่อะคะ
เท่าไหร่จริงๆ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์วันเราควรจะใช้สยามสแควร์วันให้เป็นประโยชน์พี่คือพื้นมันอะ
มันไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอ้เท่ากันแล้วครับขอบคุณสยามสแควร์วันสำหรับฟังก์ชันในการใช้ตึกดีๆนะครับ
ว่าวันนี้เราจะไปกินชานมไข่มุกกัน แล้วก็จะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชานมไข่มุกถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้ก่อนอื่น
ใช่ ครับ
อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราทั้ง2 channel นะคะพร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระหรือยังคะ
ครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้จะมีเรื่องราวที่มีสาระให้หรือเปล่าแต่สนุกกันอาจจะได้นิดนึง
ดังนั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พี่คาโตะพาวิวมากินร้านโปรดของพี่ใช่ไหมคะ
ใช่คือร้านที่วันนี้จะพามาเป็นร้านที่มันเปิดอยู่ที่ไต้หวันแล้วก็ดังมากๆครับมีสาขาเยอะมากๆเลยตอนที่ไปกินเนี่ยรู้จักเพราะว่าตอนนั้นไปที่ญี่ปุ่นฮาราจูกุครับแล้วเราก็ไปถึงเราก็เห็นคนต่อคิวเยอะมากเลยครับ
คอสเพลย์
ไม่ใช่มันเป็นร้านที่ตั้งอยู่ตรงฮาราจูกุ แล้วก็มีคนเยอะมากๆเราก็เลยเฮ้ยอยากลองกินจังเลยเป็นรูปกวางครับวิว เราเลยก็เลยไปต่อคิว
ดังนั้นนะคะเขาก็มาเปิดสาขาที่ไทยแล้วพี่คาโตะก็เลยพาวิวมากินแต่ทีเนี้ยคิวมันยาวมากเพราะว่ามันป๊อปมากตอนนี้ดังนั้นระหว่างรอวิวพี่คาโตะเคยรู้แบบประวัติไหมว่าชานมไข่มุกมันเริ่มมายังไง
ใช่ พี่ไม่รู้เลยรู้แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่ไต้หวันมันน่าจะเป็นเหมือนความบังเอิญของการเหมือนเอาของหวานมาคล้ายๆแบบบัวลอยคนไทยอ่ะกะทิไปผสมกับบัวลอยอะไรประมาณนี้มั้ง
คือเขาบอกว่ามันเป็นการประยุกต์เพราะว่าถ้าเราพูดถึงชาเนี่ยปกติเราจะนึกถึงอะไรแบบสมัยโบราณเลยชาเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของจีนเป็นวัฒนธรรมชั้นสูงต้องกินชาร้อนข้ามไปอังกฤษก็ยังเป็นชาร้อนอยู่
อืม อืม ครับ อืม อืม
ทำไมอยู่ดีๆมันถึงมาเป็นชาเย็น
เออนั่นสิ
เขาบอกว่ามันมี2ทฤษฎีด้วยกันค่ะเราจะเริ่มจากทฤษฎีแรกก่อนซึ่งฟังดูสำหรับวิวนะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือคือเขาบอกว่ามีเจ้าของร้านอยู่คนหนึ่งในเมืองไถหนานประเทศไต้หวัน
อืม
ไถหนานนี่เป็นเมืองหลวงเก่าของไต้หวันหลายคนรู้จักไต้หวันก็คือรู้จักไทเปแต่ไม่ค่อยรู้จักเมืองอื่นแล้วก็บางคนสับสนกว่านั้นอีกคือวิวเคยเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันแล้วคนมาคอมเมนต์เต็มเลยว่าเล่าเรื่องไต้หวันแล้วเล่าเรื่องไทเปบ้างสิคะพี่ไทเปเนี่ยเป็นเมืองหลวงใหม่ไถหนานเป็นเมืองหลวงเก่าที่แบบว่าอยู่มานานมากซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้นเลยวิวชอบนอกเรื่องมันมีร้านชาร้านหนึ่งเป็น
ครับ อ่า
tea house อยู่ในตลาดเมืองไถหนานเนี่ยวันหนึ่งเจ้าของนั่งเหม่อๆไปเจอขนมมันนึงเป็นมันสำปะหลังสีขาวๆหน้าเหมือนหน้าตาเหมือนไข่มุกเขาก็เลยคิดว่าเอามา
อืม
mix กับชาดีกว่าแล้วก็บึ้มออกเป็นชานมไข่มุกเลยซึ่งฟังดูไม่น่าเชื่อถือเลยเนาะพี่
ก็ดูแบบบังเอิญบังเอิญ
ใช่ทีเนี้ยเขามีอีกหนึ่งทฤษฎีที่เขาบอกว่าชานมไข่มุกเนี่ยเริ่มมาจากร้านนี้ซึ่งวิวคิดว่าน่าเชื่อถือกว่าเยอะเลยคือ มันมีร้านชานมไข่มุกอีกร้านหนึ่งอยู่ในอีกเมืองหนึ่งเลย ร้านนี้เป็นร้านที่เขาบอกว่าเป็น original ของชานมไข่มุกทั้งหมดทั้งมวล คือถ้าเราไปดูภาษาอังกฤษเราเรียกชานมไข่มุกว่าอะไรคะ
Boba tea
มันจะมีชื่อ boba tea แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งคือ bubble tea ใช่ไหมคะ
Bubble tea
คือ boba tea เนี่ยอาจชัดเจน อันนี้คือพูดถึงชานมไข่มุก แต่ bubble tea ซึ่งเป็นชื่อที่เขาฮิตกว่าทั่วโลกเนี่ยนะ
ครับ
พอพูดถึง bubble หลายคนชอบนึกถึงเม็ดไข่มุกที่เป็น bubble จริงๆไม่ใช่นะ bubble ไม่ได้หมายถึงเม็ดไข่มุก
อ้าว อ้าวมันคืออะไรอ่ะ
bubble หมายถึงการ shake
อ๋อ
สังเกตไหมว่าชานมไข่มุกทุกอันต้อง shake ก่อน ต้อง shake ก่อนเสิร์ฟ
พอจบแล้วต้องมีการเขย่า
เขาบอกว่าเจ้าของของร้านชาร้านนี้มีวันหนึ่งเขาเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ก่อนเนี่ยเครื่องดื่มทั้งหมดดื่มร้อนใช่ไหมชาก็ร้อนกาแฟก็ร้อนเขาเกิดเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเขางงทำไมคนญี่ปุ่นกินกาแฟเย็นนะนึกสภาพเมื่อประมาณปี
อืม
1980 กว่าๆสมัยนั้นยังไม่มีแบบเครื่องดื่มหลากหลายเหมือนทุกวันนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะถ้าสมัยก่อนมันก็เวลาที่คนจีนกินชาเพราะว่าประเทศเขาส่วนมากมันเป็นหนาวเขาก็ต้องกินของร้อนกัน
ใช่ ใช่ หรือว่ากินกาแฟก็ต้องกินกาแฟร้อน
อืม
เจ้าของร้านคนนี้บินไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็แบบทำไมกินกาแฟเย็นน่ะ
อืม
ใส่นมด้วย ฉันลองเอานมไปใส่ชาบ้างดีกว่า แล้วทำเป็นชาเย็น ดังนั้นเขาก็เลยเอานมใส่ชาใส่ไซรัปแล้วก็เขย่าดูแล้วก็ไปขาย ปรากฏว่าเฮ้ยขายดี
อืม
เราก็เปิดแฟรนไชส์ทั่วประเทศเลยผ่านไป
อืม
4-5 ปีมีอยู่วันหนึ่งค่ะ หลังจากที่แฟรนไชส์เยอะแยะมากมาย เขาก็ต้องทำธุรกิจกันใช่ไหม
อา
เขาก็มีการนั่งประชุมธุรกิจกัน แล้วประชุมเบื่อเบื่อมาก ปรากฏมีเจ๊คนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่ามารดาแห่งชานมไข่มุกทั้งปวงนั่งประชุมแล้วเบื่อซนก็เลยเอาขนมชนิดหนึ่งชื่อว่าขนมเฟินหยวน
อ้าวเหรอ
ซึ่งเป็นเม็ดแบบเม็ดเล็กๆๆๆเป็นเหมือนไข่มุกเนี่ยเทลงไปในแก้วชาของตัวเอง
อา อืม
แล้วก็คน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 ปรากฏว่าชิมแล้วอร่อย ก็เลยแบบว่าเอาให้คนในที่ประชุมชิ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 มไปชิมมาเฮ้ยอร่อยว่ะผลิตเครื่องดื่มชนิดใหม่เลยดีกว่า
อืม มันเกิดจากความบังเอิญเล็กๆน้อยๆและการทดลองจากร้านที่ต้องแข่งขันกันอยู่แล้วเหมือนเขาเอาขนมที่ตัวเองชอบอีกอย่างหนึ่งใส่เข้าไป
ใช่ ยัดนู่นยัดนี่ไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันตอนแรกๆเนี่ยไข่มุกมันเป็นสีขาว งงไหมพี่ว่าทำไมไข่มุกมันถึงเป็นสีดำ
อาจจะเกิดจากน้ำตาลเปล่าของมันเปล่า
ใช่แรกเริ่มเดิมทีเลยไข่มุกทั้งหมดเป็นสีขาว เป็นสีขาวเป็นเม็ดมันสำปะหลังธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันไม่อร่อย เขารู้สึกว่ามันควรจะมีรสชาติ
มันจืดไป
เขาก็เลยเอาไปกวนกับน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งจนมันกลายเป็นสีดำ ดังนั้นถ้าเราไปดูร้านที่
อืม
original ที่ไต้หวันบางที่อ่ะ บางร้านจะยังมีขายไข่มุกสีขาวอยู่
จริงๆแล้วอ่ะคนทั่วโลกอ่ะแอบกินเหมือนกันนะพอเป็นขนมหวานใช่ไหมอย่างคนไทยก็จะกินบัวลอย
อ่า
ใช่ไหมคนจีนก็จะมีแป้งแบบคล้ายๆไหว้เจ้าตอนแบบกินเจจะมีเม็ดแป้งมันเป็นอีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็จะกินต่างกันเขาบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะเวลากินชานมอ่ะแล้วได้เคี้ยวไอ้เม็ดแป้งเข้าไปอ่ะเขาบอกว่าสมองจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้รู้สึกฟิน
อี อ๋อคือหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ซึ่งถึงคิวเราหรือยังเนี่ยพี่
ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเพราะว่าร้านนี้เนี่ยขายดีมาก
ไม่เป็นไรเราก็จะคุยเรื่องประวัติชานมไข่มุก 5,000 ปีของเราต่อไป จนกว่าเราจะได้กินนะคะ
ๆอืม
นี่คือการฆ่าเวลาของเรา
เราสนใจมากเลยว่าทำไมอ่ะทำไมแบบมันถึงเพิ่งมาดังดังที่ไต้หวันแล้วก็กลายเป็นแบบแล้วทุกคนก็มาดังตามอะไร
วิวจำได้ตอนวิวเด็กๆเนี่ยมันเหมือนเคยมาดังที่ไทยรอบหนึ่งแล้วหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเขาคิดว่าวิวสูงอายุแล้วไม่จริงเกิดไม่ทันค่ะเคยได้ยินมาว่าในสมัยรุ่นแม่
อืม อืม
มีชานมไข่มุกมาดังที่สยามแบบเด็กหยามต้องกินชานมไข่มุกอะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนอะยอมรับว่าแก่แล้ว อยากจะรู้ว่าพี่คาโตะอายุเท่าไหร่ก็สมัยสยามเนี่ยยังไม่มีตึกสยามสแควร์วันสมัยก่อนมีเดอะเบรนรู้จักเดอะเบรนไหม
GSC อุ๊ยตรงนั้นเป็นโคคาสุกี้อุ๊บ
ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยฝั่งสยามฝั่งร้อนเนี่ยร้อนจริงๆไม่มีที่พักไม่มีร่มไม่มีเงาเลยสมัยนั้นครับได้กำเนิดชานมไข่มุกขึ้นมาเจ้าแรกๆเลยชื่อว่ามิสเตอร์เชค
อ่ะ โอ้ยมิสเตอร์เชคที่เป็นรูปผู้ชายหน้าเหลืองๆนะพี่
ใช่ครับ
จำได้ตอนนั้นเท่มาก
ใช่
เห็นครั้งแรกมีเครื่องจักรแบบเขย่าชาสมัยนั้นคือแบบต้องใช้คนเขย่าแล้วแบบอยู่ดีๆมันมีเครื่องจักรแล้วก็แบบซีลอะ
ซึ่งตอนนั้นยุคนั้นถือว่าเก๋มากนะ
เออ
เป็นยุคที่แบบสมัยตอนนั้นน่ะพี่เวลาทานน้ำอะทานน้ำถุงอะเอาน้ำอัดลมน้ำดื่มหรือคุณจะอะไรก็ตามอะคุณเทใส่ถุงแล้วคุณก็มัดอย่างนี้กิน
อ่า
ไอ้ถุงแบบที่ถือกันทุกวันนี้แบบมีสองหูแบบพลาสติกแบบนี้ยังไม่มีนะตอนนั้นถือว่า
ต้องใช้เชือกมัดป่ะพี่
ใช้ต้องใช้หนังยางครับมัด
แต่พอมิสเตอร์เชคมาจำได้ว่าอยู่ตรงไอ้ที่เป็นทางเชื่อมไปหน้าศูนย์หนังสือจุฬาใช่ไหมวิวเกิดไม่ทันนะคะวิวอ่านประวัติศาสตร์มา
จำมาเนาะ
จำมาจากประวัติศาสตร์
ยุคนั้นนะพูดถึงชานมไข่มุกอายุมันก็ยาวแต่มันไม่ได้ยาวเท่าทุกวันนี้ครับด้วยความที่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ครับ
บูม
ทำให้แบบสูตรอาหารหรือการเห็นการแข่งขันหรือว่าคนสมัยก่อนไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ไปเที่ยวไต้หวันสมัยก่อนเที่ยวลำบาก
ญี่ปุ่นยังต้องขอวีซ่าอยู่เลยแพงมากการไปญี่ปุ่นนี่แบบ
ไปไต้หวันก็ต้องขอวีซ่าครับเมื่อก่อนยุ่งยากมากๆไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ก็เลยทำให้ลำบากมากๆ
ใช่ คือแค่เอาอาหารต่างประเทศเข้ามาก็คือป๊อปแล้วไม่ต้องไปคิดสูตรอะไรมากมายเหมือนเขาต้องพยายามหาข้อแตกต่างด้วยพี่ในยุค
อืมอืม
90 นะวิวจำได้
อืม
มันจะต้องมีแบบชานมไข่มุกทาวเวอร์
ต้องบอกว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนไทยเราอะชอบกินชาไทยอยู่แล้วที่เรากินนะครับเป็นแบบว่าลุงปั่นจักรยานมาแล้วก็มีไอ้เนี่ยไอ้แบบร้อนๆใช่ไหมโอชาชักยังไม่มีสมัยก่อน
ชาชัก อ๋ออ๋อ
อันนี้ใหม่มากไอชาชักอย่างเงี้ยใหม่
อันนี้ใหม่เหรอคะ
ใหม่ครับเป็นวัฒนธรรมใหม่สมัยก่อนมันเป็นแบบเทน้ำร้อนแล้วก็เทใส่ถุง
ชาถุงที่เป็นแบบว่าถุงชายาว
ใช่ ทีนี้ก็มันก็อยู่ช่วงหนึ่งครับมันก็มีแบบคนพยายามทำชาหลายๆแบบเอาชาไทยมาใส่มุกบ้างเอาชามาใส่เผือกมั่งใส่นู่นใส่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ๆ แล้วหลังจากหมดเวฟนั้นไปมันก็หายไปจากประเทศไทยเลยนะคือมันเหมือนมันมีอยู่แต่ว่าไม่มีใครสนใจ
เพราะว่าต้องบอกว่าประเทศไทยมีเครื่องดื่มที่อร่อยเยอะมากแล้วตอนนั้นมันยังไม่ถูกพัฒนามาดีพอ
จริง เหมือนตอนนี้ทุกคนจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองโดยการหานมที่พรีเมียมที่สุดหาไข่มุกที่พรีเมียมที่สุดที่ฉันแตกต่างจากคนอื่นดังนั้นกลายเป็นว่าชานมไข่มุกมันมีเอกลักษณ์ของมันในแต่ละร้านเรากินแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเลย
อืม เนื่องจากอย่างที่บอกว่าพอปฏิวัติอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สูตรละการปฏิวัติอินเทอร์เน็ตทำให้การแข่งขันของคนมันเร็วขึ้นนะครับเราเห็นว่าคนนี้ทำออกมาอย่างไรเราก็ก๊อปปี้ออกมาได้เร็วมากขึ้น
โอ้โห อ่า
เด็กเดี๋ยวนี้ทำอาหารเก่งกว่าสมัยก่อนเพราะว่ามีความรู้
ซึ่งมันก๊อปปี้กันเร็วมากคือวิวแทบจะบอกได้ว่าประวัติศาสตร์อาหารในไทยอ่ะตอนนี้แบ่งเป็นยุคต่างๆแล้วนะพี่เริ่มจากยุคอะไรรู้ไหมคะยุคชีสยุคชีสแล้วมายุค
อืม อืม
charcoal charcoal แล้วมามันม่วงมันม่วงแล้วมา
มันม่วงตายจากเราไปแล้ว
ตอนนี้เป็นยุคชานมไข่มุกล่าสุดได้ข่าวมีคนเอาชานมไข่มุกไปใส่ในส้มตำหรืออะไรสักอย่างแล้ว
อืม พอปฏิวัติอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกคนก็จะมีสูตรละต่อไปเป็นปฏิวัติโลจิสติกโลจิสติกมันดีขึ้นเรื่อยๆทีนี้เราจะได้เห็นวัตถุดิบในประเทศไทยสมัยก่อนอย่างที่บอกที่วิวพูดเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยปลาดิบอะเรากินกันแบบห่วยมากอะเมื่อก่อนถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปกินปลาดิบแซลมอนอะจะแห้งๆ
ซูชิข้าวไทยนะแล้วแปะปูอัดหนึ่งเส้นนี่คือหรูแล้วอะ
หรูหรามากปัจจุบันเนี้ยพอโลจิสติกมันปฏิวัติเราก็เลยได้กินนมที่มาจากฮอกไกโด
อ่า
นะครับเครื่องบินก็เยอะขึ้นเรือที่แบบมีช่องโดยสารแบบเรียก frozen ดีขึ้น เราก็จะได้กินปลาแบบต่างประเทศเราได้กินปูอลาสก้าเด็กสมัยที่โชคดีมากครับได้กินเนื้อมาซึสกะตั้งแต่เด็ก ได้กินวากิวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบครั้งนี้ชานมมันก็เลยแบบเกิดการปฏิวัติในตัวของมันเองคือวัตถุดิบมันดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ
ในที่สุดก็ถึงคิวเราแล้ว
เรามาชิมกันดีกว่าคนไต้หวันนะนอกจากชานมแล้วเขาหนีไปกินอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไปกินนมสดกับมุกคือตอนนี้กลายเป็นว่าให้ความสำคัญกับการเคี้ยวมุกมากความหนึบหนับของมุกแล้วก็อุณหภูมิที่อร่อยที่สุดของมุกอ่ะคือเขาสู้กันถึงตรงนั้นแล้วอ่ะ นะครับก็เลยเกิดเครื่องดื่มแบบนี้ขึ้นมาครับเป็นนมสดนะครับแล้วก็เป็นคาราเมลแบบน้ำตาลหวานแบบพอดีพอดี
อ๋อ ของวิวมันก็เลยมีหลายชั้น
ใช่ครับโดยที่ฝั่งที่เป็นนมเนี่ยเขาจะทำให้มันค่อนข้างจืดที่สุดเลยแล้วก็มันจะหวานลงมาเรื่อยๆถึงด้านล่างแล้วเขาพยายาม control เองเราอยากให้คำนี้ของเรามันแบบมีอะไรเยอะมากแค่ไหนโดยการยกขึ้นยกลงห้ามไม่ต้องไปเขย่ามันนะครับ
คือเมื่อกี้ตอนได้มาครั้งแรกวิวจะเขย่าพี่คาโตบอกบาปมากหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ห้ามเขย่า
ต้องดูแลมันเหมือนแบบนิวเคลียร์ปรมาณูแต่ว่าอันนี้ต่างกันอันนี้จะเป็นชาอัสสัมครับก็จะเหมือนชานมทั่วไปเดี๋ยวนี้เราให้กินคนละอันเพราะว่าวิวน่าจะได้กิน signature
โอเคงั้นชิมแล้วนะคะ
เรากินเลยดีกว่า แค่เห็นก็ยิ้มแล้วอะดีใจอะ คือพี่อะตื่นมาทุกวันอะเป้าหมายของพี่คือวันนี้จะต้องได้กินชานม
โอ้โห
จริงๆในเลขาพี่ก็จะรู้ว่าตื่นมาเช้านี้เลขาถามอันดับแรกว่าวันนี้พี่จะกินชานมร้านอะไรดีคะนี่มันคือ goal ของพี่เลย
ดีค่ะเราต้องหาจุดประสงค์ในชีวิตของเราให้เจอ
ใช่เรามาชิมกันดีกว่า ใช่เลยเป็นไง
สำหรับคนที่ไม่เคยกินเลยเนี่ยนะคะ มันดีมากเลยพี่คือมันเป็นคาราเมลหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมันเป็นเหมือนแบบ brown sugar อะไรเงี้ย
คือข้างล่างเนี่ยมันหวานมากหลายคนที่ตามช่องวิวจะรู้ว่าวิวกินหวานมากแล้วแบบ
อ๋อเหรอกินหวานเหรอ
เป็นคนกินหวานหวานตลอดเวลาแล้วแบบข้างล่างมันเป็นเหมือนคาราเมลเข้มข้นอะแล้วพอดูดขึ้นมาแล้วมันเป็นนมมันแบบกลมกล่อม
เข้าใจป่ะเวลาพอเคี้ยวมันจะเกิดแบบความฟินอย่างหนึ่งอะตอนที่แบบว่ามันหนึบหนับแล้วก็แบบมันมีน้ำแล้วก็มีความหวานทุกอย่างมันนุ่มแบบมันอร่อยอะ
ไม่มีคำบรรยายกิน
อร่อยมากต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยตอนนี้เขาแบบเหมือน soft opening แล้วพี่ก็รู้ว่าแบบว่ามันอร่อยมากๆตอนนี้เขาเหมือนขายแค่วันละ500แก้วเท่านั้นนะ
500 แก้วแปลว่าถ้ามาช้าคืออดแล้วคือถ้าเห็นข้างหลังตอนนี้คนเริ่มซานี่คือแบบจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่เมนูที่ควรจะทานนะก็จะมีตัวนี้แหละครับ signature ที่เป็นนมแล้วก็มีไข่มุกตัวเนี้ยอร่อยมากๆแต่พอดีวันนี้ตื่นมาแล้วแบบอยากได้คาเฟอีนก็เลยสั่งตัวที่เป็นชามา ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นตัวชาเนี่ยไอ้มุกมันจะเล็กกว่ามันจะเข้ากับความชามากกว่าอันนี้จะเป็นแบบเม็ดมันจะใหญ่กว่า
เม็ดมันใหญ่แล้วมันให้ texture เยอะมากคือมันเหมือนมีแบบความนุ่มเนี่ยครอบอยู่ตรงกลางมันจะแบบ มี texture อะไรบางอย่างอยู่อะแต่ข้างนอกมันจะนุ่มแบบนุ่มมากอาจจะอธิบายไม่ค่อยชัดเพราะว่าตอนนี้สมองอยู่ในแก้วนี้สมองไม่ได้อยู่กับรสชาติอะไรที่แบบฉันจะอธิบายอะไรออกมาเลย
ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม
คิวจะแล้ว
ไม่ใช่เด็กคนนี้ได้คิว501
อ๋อแบบอ้ายอด
อดกิน
จริงๆแล้วทั้งหมดนี่แหละพี่เสร็จแล้วจะกินแล้วจะกินแล้วไม่คุยแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอเอาจริงเหรอขอบคุณมาก จริงเหรองั้นพี่ขอกินอันนี้บ้างนะพี่อยากกินมากเลย การกินที่ถูกต้องอย่าให้ผิดธรรมเนียม Camera eat first
<laughs>
ไม่ว่าเราจะเริ่มกินแก้วใหม่อะไรยังไงก็ตามกล้องต้องได้ทานก่อนแล้วเราก็จะไปลงใน Facebook และ Instagram ว่าได้ทานแล้ว
ว่าได้ทันแล้ววิธีที่ดีกว่านั้นค่ะเวลาเราถ่ายมาแล้วมันไม่สวยแล้วเพื่อนถ่ายสวยนะคะ AirDrop ให้วิวด้วยนะคะเดี๋ยววิวลง <laughs>
ไม่ถ่ายเองหน่อยเหรอ
อ๋อ
ลองชิมดูอร่อยมากอร่อยมากเลย
ก็ คือแบบเม็ดชานมมันใหญ่กว่าใช่ไหมพี่
อันนี้น่าจะใหญ่กว่าด้วยความที่มันแบบมีความฟูอ่ะมันมีความบวมกว่า
พอเคี้ยวมันแบบ นั่นแหละค่ะอ๋อคนได้ใช่ไหมคะ
คนได้เนาะลองคนดู
เมื่อกี้พี่คาโตะห้ามคนนะพี่คาโตะบอกว่าบาปมากห้ามคนพี่นี่เขาเขียนวิธีกินอยู่
อ๋อเหรอพี่ไม่ เขาให้คนกี่ทีไหนดูดิ
เขาบอกว่าดื่มทันทีโดยไม่คนเสร็จแล้วให้คนให้เข้ากัน9ครั้งเพื่อเปลี่ยนรสชาติ9ครั้งห้ามเกินเหมือนเรียนวิชาปรุงยาแฮร์รี่เลย1
นี่เป็นศาสตราจารย์มักกอนนาเกิล
5 6ค่ะ
ลองชิมดิเปลี่ยนไหม
ถ้าใครที่ชอบหวานน้อยแนะนำให้คนเพราะว่ารสนมมันจะเข้าไปแล้วก็ไปละลายน้ำตาลออกมาแล้วมันจะทำให้แบบทุกอย่างหอม
ใช่ คนที่ไม่กลัวเบาหวานอย่างวิวละจ๊ะ
คนที่ไม่กลัวเบาหวานอย่างวิวเนี่ยเอาไข่มุกเปล่าๆมาแก้วหนึ่งก็ได้ คือสำหรับคนที่ชอบหวานแบบวิวเนี่ยไม่คนจะดีกว่าเพราะว่ามันแบบมันเราปรับความหวานเองได้อยากหวานมากแล้วก็จิ้มลึกอยากหวานน้อยแล้วก็จิ้มตรงนม
เฮ้ยนี่แก้วเท่าไหร่นะครับ100
ราคาดี
ก็เขาใช้นมเข้ากับคนไทย ที่เป็นญี่ปุ่นหรือว่าไปกินที่ไต้หวันน่ะนมเขาจะไม่เหมือนนะ
ใช่ๆนมญี่ปุ่นนมฮอกไกโดเวลาไปกินที่ฮอกไกโดมันจะแบบมันจะมีกลิ่นของความเป็นวัวอยู่นิดนึงคือถ้าใครชอบก็ชอบไปเลยถ้าไม่ชอบเกลียดเลยคือเหมือนวัวมันอ้วนอ่ะเพราะมันหนาวมันก็เลยมีไขมันเข้าไปเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
นมไทยจะมีความสะอาดสะอาดใสๆมากกว่ากลิ่นจะน้อยกว่านิดนึง
ใช่ ก็อันนี้คือปรับไปเข้ากับคนไทยแล้วซึ่งตอนนี้ขอบอกเลยว่าวิวจะไปกินแล้ววิวจะไม่ถ่ายอะไรแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเล่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอยากเล่าแค่จะรอคิวที่แบบอย่างยาวนานเราก็เลยเล่าประวัติศาสตร์ 9,000 ปีของเราต่อไปดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่คาโตะมากๆนะคะ
ได้เลยครับยินดีมากๆไม่เป็นไรครับพี่จะเลี้ยงวิวมากกว่านี้10
ที่พี่เลี้ยงวิวเยอะขนาดนี้
แก้วพี่ก็ไม่ได้จนลงหรอก
โอ้โหป๋าประทับใจ
เพราะอะไรนะหรอเพราะ channel เราอะสปอนเซอร์
ดังนั้นถ้าสปอนเซอร์อยากเข้า channel วิวว่าไม่ใช่หยุดขายของได้แล้วนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมไปตาม Subscribe Channel ของเรานะครับเสือร้องไห้แล้วก็คัตโตะลืมตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่เวลาไปเห็นโฆษณาใน channel เรานะครับก็เข้าไปช่วยกันอวยนะครับเราจะได้มีตังค์มาเลี้ยงอย่างนี้หรือว่า channel อื่นๆหรือแจกของในเพจเราก็จะเต็มเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆ
ค่ะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ คือสยามสแควร์วันเนี่ยต่อให้เชี่ยวแค่ไหนก็หลง
สยามสแควร์วันนะครับเป็นห้างที่ต้องชื่นชมสถาปนิกมากๆนะครับที่สามารถออกแบบได้สวยงามแล้วก็สลับซับซ้อนน่าจะเป็นคนออกแบบเขาวงกตมาก่อนจะเข้าห้องน้ำทีนะครับพูดตรงๆว่าจะอึจะฉี่ทีลำบากมากๆนะครับหรือบางทีท่านที่ต้องการรีบหาร้านหรือบันไดเนี่ยนะครับลืมไปเลยท่านที่มีเวลามากๆนะครับไม่มีลูกไม่มีเต้าไม่มีการเรียนนะครับนัดกันที่นี่สิครับถ้าจะสามารถใช้เวลากับเพื่อนได้อย่างมีความสุข
วิวมีอะไรจะบอกค่ะ
ว่า
คือเราเนี่ยจบสาธิตจุฬาใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ยโรงเรียนเราส่วนใหญ่พ่อแม่เขาจะเป็นอาจารย์จุฬากันซึ่งคนออกแบบตึกเนี้ยก็เป็นอาจารย์จุฬา
อืม อ่า
มีโอกาสเยอะมากเลยที่เมื่อกี้เราเพิ่งด่าพ่อเพื่อนไป
เพราะเพื่อนคนนั้นดูอยู่ก็ กราบขออภัยนะครับผม